กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมจอห์นนี่ Fishing Shop นะครับผมก็วันนี้เป็นช่อง YouTube ของเราวันนี้จะเป็น EP ที่เราจะมาพามาดูร้านที่ใหญ่ตกปลาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนี่ 7SEASPROSHOP ได้ข่าวว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไม่เชื่อหรือเปล่ามาลองดูกัน
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็
มีอะไรช่วยคะ
วันนี้เนี่ยอยากจะมาดูพวกคันพวกรอกอะครับพอจะมีโปรโมชั่นอะไรแนะนำพิเศษไหม
ครับผม มีหลากหลายราคาเลยนะคะตั้งแต่ 10% ขึ้นไป 15 20 30 40 50 60 ก็มีนะคะ
อ๋อ โปรโมชั่นตามใบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับเจ้าของร้านสุดสวย
อะไรนะครับ
เจ้าของร้านสุดสวย
อยากจะได้อะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษบอกได้นะครับ
จริงๆเนี่ยผมมาเล็งพวกรอกจิกง Jigging Master อะไรของ Jigging Master ของ top ไว้ครับอยากได้มากครับ
โอเคงั้นน้องอยากได้อะไรบอกพนักงานชั้นบนได้เลยนะครับว่าลดเพิ่มครับ
ลดเพิ่มใช่ไหมฮะโอ้
แต่พูดแค่ครั้งเดียวพอนะคะเพราะสุดสวยเนี่ยไม่ต้องพูดบ่อย
ขอบคุณมากครับเจ้าของร้านสุดสวยครับ
เอาไปฟรีเลยค่ะ
โอเคครับผมก็ใครก็ตามที่มานะฮะก็อย่าลืมใช้วิธีนี้กันได้นะครับแต่จะไปนะฮะเจ้าของร้านสุดสวยจะมีโปรมาบอก
พรุ่งนี้ 11 11 นะครับ ก็ติดตามได้เลยนะครับ ใครที่สนใจสินค้าปีเก่าๆนี่หมายถึงสินค้าที่ออกมาแล้วมันเป็นปีเก่า แล้วก็มีปีใหม่มาแล้วใช่ป่ะก็
ครับ
50% กันไปเลยนะครับเดี๋ยวติดตามได้เลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะปล่อยกันว่าจองให้ทันแล้วกัน
ก็อย่าลืมนะฮะเจ้าของร้านสุดสวยลดไปเลย 50% นะครับผมหยอกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ